เจาะข้อมูลเนสเล่เจ้าของเนสกาแฟจนถึงวันที่แยกกับตระกูลมหากิจศิริ เป็นประเด็นข่าวร้อนแรงของต้นเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะว่าหลังจากที่เนสเล่ผู้ผลิตอาหารและก็เครื่องดื่มรายใหญ่ที่สุดของโลก เจ้าของแบรนด์ที่เรารู้จักกันอย่างดีอย่างเนสกาแฟค่ะ มีประเด็นฟ้องร้องกับตระกูลมหากิจศิรินะคะหนึ่งในตระกูลมหาเศรษฐีของไทยค่ะ ที่มีธุรกิจมากมายทั้งอาหารเครื่องดื่มสาธารณูปโภครวมไปถึงธุรกิจขนส่ง ธุรกิจอสังหาแล้วก็ธุรกิจบันเทิงนะคะ ซึ่งทั้งสองนั้นเคยร่วมทุนกันเพื่อจัดตั้งโรงงานขึ้นมาเพื่อผลิตเนสกาแฟมานานกว่า 34 ปีค่ะ อย่างไรก็ตามตอนนี้เนสเล่นะคะสามารถกลับมาทำธุรกิจได้ตามปกติแล้ว หลังจากคำสั่งตัดสินล่าสุดนะคะจากศาลทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็การค้าระหว่างประเทศนะคะ ที่ยืนยันนะคะว่าเนสเล่ประเทศไทยจำกัดนั้น เป็นผู้มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะใช้เครื่องหมายทางการค้าเนสกาแฟในประเทศไทยค่ะทำให้เนสเล่นั้นดำเนินธุรกิจได้ตามปกติค่ะ เพียงแต่จะต้องหาผู้ผลิตกาแฟรายใหม่นะคะ หรือว่าหาโรงงานใหม่ที่จะมาผลิตให้แทนโรงงานเดิมค่ะ ซึ่งในคอนเทนต์นี้นะคะ Business Plus จะมาเจาะข้อมูลที่น่าสนใจของ เนสท์เล่ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทค่ะ มาจนถึงข้อมูลปัจจุบันนะคะที่มีการแยกย้ายกับตระกูลดังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจากอินโฟกราฟิกนี้นะคะจะทำให้เราเห็นข้อมูลที่น่าสนใจของ เนสท์เล่หลายอย่างเลยค่ะ โดยที่ เนสท์เล่นั้นก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2410 นะคะ แล้วก็มีผู้ก่อตั้งก็คือเฮนรี่เนสเล่ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์แรกเลยนะคะ ก็คือเกิดจากนมและก็ซีเรียลค่ะ ซึ่งตอนนั้นผลิตภัณฑ์นี้นะคะ มีชื่อเสียงเพราะสามารถช่วยชีวิตเด็กจำนวนมากในยุคนั้นที่ไม่สามารถดื่มนมแม่ได้ ก็มาใช้ผลิตภัณฑ์นี้แทนค่ะทำให้แบรนด์เนสเล่นั้นกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนสเล่นะคะดำเนินธุรกิจมานานกว่า 158 ปี ครอบคลุม 185 ประเทศทั่วโลกค่ะ รวมถึงประเทศไทย และมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะเนสเล่มีผลิตภัณฑ์และก็บริการสำหรับคนและก็สัตว์เลี้ยงครอบคลุมในทุกวัยเลยนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ที่รู้จักในระดับโลกมากกว่า 2,000 แบรนด์ค่ะ หากให้ยกตัวอย่างแบรนด์ของเนสเล่ที่เรารู้จักกันดีก็อย่างเช่น เนสกาแฟ เนสเปรสโซ่ ไมโล แม็กกี้ ตลอดจนถึงแบรนด์ที่เป็นที่ชื่นชอบในท้องถิ่นอย่างตราหมี หรือว่าแม้กระทั่งมิเนเร่ค่ะสำหรับการตีตลาดของเนสเล่ในประเทศไทยนะคะ เริ่มตั้งแต่ปี 2436 ค่ะ โดยสินค้าชิ้นแรกที่มีการโฆษณาและตีตลาดในไทยก็คือนมข้นหวานนะคะ ตอนนั้นเป็นตราแหม่มทูนหัวค่ะ หลังจากนั้นในปี 2511 ผลิตภัณฑ์ของเนสเล่ได้รับความนิยมสูงขึ้นค่ะ และมีความต้องการตลาดในประเทศไทยสูงเรื่อยๆ เลยทำให้เนสเล่ได้สร้างโรงงานผลิตขึ้นมา ถือว่าเป็นก้าวแรกที่เนสเล่นั้นได้เริ่มตั้งฐานการผลิตในประเทศไทยค่ะ โดยที่การผลิตนั้นเนสเล่ได้มีการร่วมทุนกับฝั่งคุณประยุทธ์มหากิจศิรินะคะทำโรงงานที่ชื่อว่า Quality Coffee Product นะคะ ซึ่งโรงงานนี้ผลิตให้กับเนสกาแฟเพียงอย่างเดียวค่ะเนสเล่ถือหุ้น 50% และตระกูลมหากิจศิริถือหุ้นอีก 50% ค่ะ โดยที่เนสเล่นั้นนะคะยังเป็นฝ่ายบริหารจัดการเรื่องของการผลิตการจัดจำหน่ายรวมไปถึงการทำการตลาดผลิตภัณฑ์เนสกาแฟในประเทศไทยเองค่ะการทำธุรกิจร่วมกันระหว่างเนสเล่และก็ตระกูลมหากิจศิรินะคะเป็นไปอย่างยาวนานค่ะ จนกระทั่งปี 2564 เนสเล่นะคะได้มีการบอกเลิกสัญญากับโรงงานที่ทำร่วมกันกับตระกูลนี้ค่ะและต่อมาในปี 2566 นะคะตระกูลมหากิจศิริยื่นฟ้องเนสเล่ด้วยข้อกล่าวหาที่ว่าเนสเล่นั้นมีการคิดค่าธรรมเนียมเกินจริงไปกว่า 3,000 ล้านบาทค่ะและคดีนี้ยังไม่จบนะแต่ว่ายาวนานมาจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาได้ถือเป็นการสิ้นสุดสัญญาระหว่างเนสเล่กับโรงงาน QCP นะคะหลังจากทำธุรกิจร่วมกันมานานกว่า 34 ปีค่ะอย่างไรก็ตามในต้นเดือนเมษายนนะคะหรือว่าวันที่ 3 เมษายนค่ะคุณกึ้งนะคะเฉลิมชัยมหากิจศิริค่ะซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของตระกูลนี้ยื่นต่อศาลแพ่งมีนบุรีนะคะโดยที่ศาลออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวที่ห้ามเนสเล่นั้นว่าจ้างผลิตแล้วก็จำหน่ายหรือนำเข้าผลิตภัณฑ์กาแฟสำเร็จรูปโดยใช้เครื่องหมายการค้า nescafe ในประเทศไทยค่ะซึ่งประเด็นนี้ทำให้เนสเล่นั้นจะต้องหยุดผลิต nescafe ไปนานถึง 8 วันและกลับมาผลิตจำหน่ายได้อีกครั้งในวันที่ 11 เมษายนนะคะหลังจากที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศมีคำสั่งให้เนสเล่กลับมาดำเนินธุรกิจได้ตามปกติค่ะทีนี้เรามาดูผลประกอบการย้อนหลังของโรงงานผลิตของ QCP นะคะรวมไปถึง เนสท์เล่ กันบ้างโดยที่ QCP นั้นนะคะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของ เนสท์เล่ ในเรื่องของการผลิตค่ะเราจะเห็นข้อมูลที่น่าสนใจถ้าหากเรานำ2บริษัทนี้มาเปรียบเทียบกันในแง่ของผลประกอบการนะคะรายได้ของ QCP น้อยกว่า เนสท์เล่ อย่างมากเลยค่ะด้วยระดับรายได้ของ เนสท์เล่ สูงถึง 50,000 ล้านบาทในทุกๆปีส่วน QCP นั้นรายได้ระดับหมื่นกว่าล้านบาทค่ะแต่กำไรสุทธินั้นกลับแตกต่างกันไม่มากนะคะโดยที่ QCP นั้นมีอัตรากำไรสุทธิที่ค่อนข้างสูงค่ะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีการรับจ้างผลิตอย่างเดียวไม่ต้องแบกค่าใช้จ่ายในเรื่องของการตลาดหรือว่าค่าใช้จ่ายในการขายนะคะรายได้จึงค่อนข้างคงที่ตามปริมาณการผลิตนะคะให้กับ เนสท์เล่ ค่ะส่วน เนสท์เล่ นั้นนะคะต้องมาแบกรับในเรื่องของค่าใช้จ่ายซึ่งในส่วนนี้ค่ะทำให้การตีตลาดที่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะคะทำให้ เนสท์เล่ เลยมีอัตรากำไรสุทธิที่ค่อนข้างต่ำกว่านั่นเองค่ะแต่สิ่งที่น่าจับตามองต่อก็คือภายหลังจากการหมดสัญญานี้แล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดท้าทายของตระกูลดังนะคะว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับรายได้ที่หายไปในระดับประมาณ 5,000 ล้านบาทนะคะตามสัดส่วนที่ถือหุ้นกัน 50% ค่ะและ เนสท์เล่ เองนะคะก็อาจจะมีช่วงในการขาดแคลนผลิตภัณฑ์ที่หายไป 8 วันแล้วก็ยังไม่สามารถหาโรงงานเข้ามาผลิตได้แบบ 100% ค่ะแทนโรงงานเดิมนั่นเองพิเศษสำหรับแฟนเพจ Business Plus เพียงแค่คุณคอมเมนต์สิ่งที่อยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงมากที่สุดใต้โพสต์นี้ ผู้โชคดีลุ้นรับบัตรสัมมนา C Vision Summit 2025 มูลค่า 1,290 บาท และบัตรกำนัลบาร์บีคิวพลาซ่า 50 รางวัล อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันนะคะ